ไร่เดือนอร่ามครับ อันนี้นะครับว่า Dreamy One เนาะนะครับแพ็ค1 กิโลนะครับจะเกินนั่นแหละครับ เกินเนาะ เกินครับอันไหนนะครับประมาณนี้ แพ็คใส่กล่องนะครับ อย่างดีเลยบรรจงเนาะบรรจง บรรจงครับ สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ Dreamy One ลูกใหญ่ๆโตๆเนาะนะครับ ลูกค้ารอรับได้เลยนะครับ นะครับก็ประมาณนี้นะ สวยงามสวยงามสวยงาม พอลูกค้าเปิดออกมา ก็ให้บอกว่าว้าวเลยอย่างนี้ครับลักษณะแบบนี้นะครับมีกล่อง นะครับพรีเมียมนะครับ ใส่เข้าไป นะครับ เนาะ ก็ ส่ง ที่ไหนครับสมุทรสาครนะครับ ก็ให้ลูกค้ารอรับนะครับ โอเค